ทริปนี้เป็นการเที่ยวแบบไปกับทัวร์ก็ไปลงที่สนามบินเทียนฝู นครเฉิงตู เมืองหลวงของมณฑลเสฉวน
เราก็เดินทางมาสักพักก็ถึง เมืองต้าจู
พระพุทธรูปแกะสลักหินต้าจู
นะคะ และทีนี้ ในสิ่งที่ไปเนี่ยก็คือมันกว้างมาก เราก็เอารถบัสไปจอดในสถานที่ที่หนึ่ง เราก็เดินทางเข้าไป
นี่ก็แกะเข้าไปเหมือนเป็นถ้ำเนาะ เป็นภูเขาหินแล้วเขาก็เจาะ เข้าไป เป็นโพรงข้างในแล้วก็แกะสลักองค์พระข้างในนั้นอีกทีหนึ่ง
พอเราเดินออกมาปุ๊บก็จะมีเดินไปอีกจุด จริงๆในแต่ละโซนก็จะมีเรื่องราวนะคะ ก็คือถ้าใครอยากรู้ก็ต้องไปหาอ่านเองเนาะ เพราะว่าเรื่องราวเยอะมาก
สามความเชื่อเนาะก็คือมีพุทธศาสนา มีลัทธิเต๋า แล้วก็มีขงจื๊อ ก็ถือว่าผสมผสานรวมกันไป มีทั้งเรื่องความกตัญญู เนาะ การเกิดแก่เจ็บตาย การทำกรรม แล้วก็การได้รับกรรม แล้วก็เป็นเรื่องของเทพเจ้า ตามความเชื่อของชาวจีนเนาะ แกะสลักต่อเนื่องกันมาหลายราชวงศ์เนี่ย ก็คือหลายร้อยปี น่าจะเป็นการผสมผสานความเชื่อของตัวศิลปินนักแกะสลักในแต่ละยุคสมัย ที่ในยุคนั้นมีความเชื่อยังไง ก็ถ่ายทอดเรื่องราวนั้นออกมา ตอนที่มีสภาพสมบูรณ์ก็น่าจะมีสีสันที่สดใสอยู่ แต่ว่าตอนนี้มันนานละ ก็ซีดจางไป แต่ก็ยังเห็นร่องรอยของการใช้สีของเขาอยู่บ้าง งานแกะสลักก็ยังอยู่ในสภาพหลายๆชิ้นอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากเนาะ สวยงาม
ใช่ค่ะ เพราะว่าแกะสลักนี่แต่ละชิ้นนี่คือ ใหญ่มากถ้าเทียบกับสเกลมนุษย์จริงๆนะคะ ก็คือแบบใหญ่มาก ถ้าได้ไปเห็นของจริงก็จะตื่นตาตื่นใจมาก
แต่ก็จะนักท่องเที่ยวเยอะเนาะที่เราไปคิดว่าน่าจะนักท่องเที่ยวเยอะตลอด เขาก็ของจีนเองเขาก็รณรงค์ให้คนจีนเที่ยวในจีน นี่ก็นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็เป็นคนจีนนั่นแหละ เสร็จแล้วเราก็เดินทางไปฉงชิ่งจริงๆแล้วคราวนี้
โอ้โหอันนี้เราเดินจำได้ว่าเดินไกลแล้วเดินลงมาหลาย layer มากเกือบจะไปถึงริมน้ำเนาะ
ครับ อันนี้ก็เหมือนเรามาที่ยอดเขาแล้วก็เดินลงไปที่ตีนเขา
นี่เป็น โอสตรีท
ครับ แล้วถนนโบราณตั้นจื้อสือนะ ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้ ก็ยังประทับใจในงานก่อสร้างของเขาที่ใช้วัสดุคุณภาพสูง
หิน
งานก่อสร้างดีมาก งานก่อสร้างดีมาก
หิน
หินนี่แบบ หินทั้งเมืองอ่ะ เราก็เดินลงมาเพราะเขาไป drop เราที่เหมือนเป็นยอดเขา แล้วเราก็เดินลงมาเรื่อยๆ หลายชั้น อย่างชั้นหนึ่งก็จะเจอถนนตัดผ่าน
ค่ะเพราะว่าแต่ละมันเป็นแต่ละ contour นะเดินลงไปปุ๊บก็เป็นถนนเดินลงไปก็เป็นถนนอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
มันก็จะเพราะว่าระดับมันต่างกันเยอะเกิน ก็จริงๆถ้ามาเที่ยวก็สามารถอยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะมีร้านช้อปปิ้งร้านอาหาร แล้วก็ พอเราเดินไปจนถึงจุดสุดท้ายเนาะมันก็จะเป็นลานน้ำพุแต่ว่าน่าจะเปิดเฉพาะตอนเย็น
เสร็จแล้วก็มาที่ตึกตะเกียบพิพิธภัณฑ์ศิลปะฉงชิ่งอันนี้เรามาดูจากข้างนอกเราไม่ได้เข้าไปข้างใน
บางจุดอะคะยื่นมายาวมากดูเท่าที่ดูนี่เกือบจะ20 เมตรได้ พิพิธภัณฑ์จัดแสดงผังเมืองฉงชิ่งหรือ Chongqing Planning Exhibition Hall เนาะ
ครับ
ก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะที่จัดแสดงเกี่ยวกับการวางผังเมืองและการพัฒนาเมืองฉงชิ่งซึ่งจะนำเสนอความก้าวหน้าเนาะในการพัฒนาภูมิภาคในด้านต่างๆเช่นโครงสร้างพื้นฐานการขนส่งและการวางผังเมืองที่ครอบคลุมในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศ
Here, you will find traces of a splendid prehistoric civilization created by our ancient ancestors over 2.14 million years ago.
เมาหัว กวางกวางกวาง กวางน้อยกวางน้อย
ว้าว
Chongqing, the 3,000-year-old city, has borne witness to numerous important moments throughout history. Here, endowed with enchanting mountains and rivers, Chongqing, this time-honored city with splendid.
แต่ว่าถ้ามีเวลาเนี่ยการที่ไปนั่งกระเช้าเนาะเขามีกระเช้าลอยฟ้าแล้วก็มีท่าเรือ แล้วมีบนบก บนน้ำแล้วก็ลอยฟ้า
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน
Hongyadong เนาะเขาก็คือจำลอง Hongyadong เข้ามาไว้ในตัวพิพิธภัณฑ์ซึ่งทำดีเห็นไปเห็นจริงๆก็รู้สึกว่าโอ้
ใช่เพราะว่า ตอนนี้เรายังไม่เห็นของจริงเราก็เลยมาดูตัวเขาเรียกว่าตัว
ใช่
mock up จัดแสดงเนาะเพราะว่าคืนนี้เราจะได้ไปดูของจริงในพิพิธภัณฑ์เนี้ยมันก็คุ้มเพราะเขาจัดทำทุกอย่างมาก็คือคล้ายๆว่ารวมสถานที่เป็นไฮไลท์จุดสำคัญของฉงชิ่งมาไว้ที่นี่หมด
生态之城、智慧之城、人文之城目标，做好。
ค่ะอันนี้เราจะไปหมู่บ้านโบราณ Ciqikou เนาะแต่ว่าบ้านอาคารเรือนภายในเนี่ยก็จะเป็นคงหมู่บ้านรูปแบบจีนไว้แล้วก็สัมผัสกลิ่นอายย้อนยุคในราชวงศ์ซ่งหมิงชิง3ราชวงศ์แล้วที่นี่ก็จะเป็นหม่าล่าที่นี่ก็จะเป็นดงหม่าล่าเพราะเราก็จะซื้อหม่าล่าซื้อเนื้อตากแห้งซื้ออะไรพวกนี้ไปซึ่งจุดเนี้ยขอบอกว่าถ้ามาให้แวะซื้อราคาถูกกว่าที่อื่นเท่าที่เราไปมานะคะราคาที่เนี้ยราคาถูกมันก็จะมีถั่วต่างๆที่เป็นรสหม่าล่าพริกทอด
อันนี้ ครับ
อร่อยมาก เราซื้อมาเยอะมากเลยที่นี่ แล้วก็จะมีลูกพลับอบแห้งของอบแห้งของจีน จริงๆขึ้นชื่อพอดูอย่างเงี้ยแล้วน้ำลายไหลละ เพราะสิ่งที่เราซื้อมามันหมดไปละ อร่อยจริงแล้วราคาไม่แพง
ทางฝั่งตรงข้ามของสถานีก็จะมีลานโล่งๆอยู่ คนก็จะไปออกันยืนอยู่ฝั่งตรงนู้น เพื่อจะมองมาที่รถไฟทะลุตึก
ใช่ ทุกคนก็ต้องไปหามุมกันเอง
มาที่ Hongyadong อันนี้ก็เราจะมาทานอาหารกันที่นี่
ใช่ อันนี้เป็นแหล่งช้อปปิ้งขนาดใหญ่มากเลย ซึ่งในส่วนชั้น4นะคะ ก็จะเป็นแต่ของกิน มีหลายร้านมากๆ แล้วก็จริงๆทุกคนก็จะมาที่นี่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือชาบู ชาบูหม่าล่าที่นี่ขึ้นชื่อ วันนี้เราก็จะเป็นจุดที่เราต้องไปกินกัน ตอนกลางคืนแล้วเราก็จะมาดูสะพานใช่ค่ะ
สะพานเซียนซีเหมิน
สะพานเนี่ยมันก็จะมี2ระดับเนาะ รถสามารถวิ่งข้างบนและข้างล่างได้
ชั้นบนเป็นรถวิ่ง ข้างล่างก็จะเป็นรถไฟฟ้า
อันนี้ก็จะมีเรือวิ่งผ่านพอดี อันนี้เป็นภาพบรรยากาศตอนกลางคืนค่ะ ตอนกลางคืนไฟประดับประดาสวยมาก แต่ไฟเนี่ยค่ะมันจะปิดประมาณ 5 ทุ่ม ดังนั้นถ้าใครจะมาเป็นจุดเช็คอินหรือมาถ่ายรูปก็ต้องรีบกินแล้วก็ออกมาถ่ายรูปก่อนที่จะมาเดินจอย ตอนนี้เราเปิดมาด้วยก็คือสถานีรถไฟความเร็วสูงฉงชิ่งนะคะ ก็คือเราจะนั่งรถไฟความเร็วสูงมุ่งหน้าสู่เฉิงตู ซึ่งเราจะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง ทีนี้ระยะทางในการเดินทางระหว่างเฉิงตูกับฉงชิ่งนะคะ ประมาณ 300 กิโลนะคะ ซึ่งเราก็มาถึงเฉิงตู Eastern Memory เนาะ จะเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงในเฉิงตู จะเป็นสถานที่ผสมผสานการอนุรักษ์มรดกทางอุตสาหกรรมเข้ากับอุตสาหกรรมทางวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์เนาะ ซึ่งตรงนี้ค่ะมันจะเคยเป็นโรงงานอุตสาหกรรมเก่า และก็ปัจจุบันก็คือได้รับการปรับปรุงให้เป็นพื้นที่ที่มีชีวิตชีวา เต็มไปด้วยร้านค้า ร้านกาแฟ คาเฟ่ และแกลเลอรี่ต่างๆ แล้วก็มีการจัดการแสดงงานศิลปะและดนตรีเนาะ จึงทำให้ที่เนี่ยค่ะกลายเป็นจุดมุ่งหมายก็คือสำหรับนักท่องเที่ยว ซึ่งเราไปเนี่ยค่ะนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวเยอะมากๆเลย โดยเฉพาะวัยรุ่นเนาะ เป็นสถานที่ที่เหมาะกับการถ่ายรูปมาก และทีนี้เราก็จะเดินทางเข้ามาสู่เรียกว่า
ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เฉิงตู เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในมณฑลเสฉวนเลยคือใหญ่มาก แล้วก็ชั้นบนเนี่ยจะมีงานเหมือนหนังตะลุงจีน ก็คือมีการแสดงให้ดูแบบสดๆเลย สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าคนจีนเขามาดูกันเยอะเลย มานั่งดูพ่อแม่ลูกหรือว่าเด็กๆก็เข้ามาดู คือเป็นมิวเซียมที่มีคนเข้ามาถือว่าค่อนข้างเยอะคือถ้าเป็นบ้านเราตัวพิพิธภัณฑ์ก็จะไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีคนไป แต่ที่จีนนี่ตัวพิพิธภัณฑ์นี่ครับเป็นพื้นที่ที่คนจีนเขาเข้ามาใช้เวลาพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็มาเยี่ยมชมเนาะเรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์แล้วก็ความเป็นมาในเชิงศิลปะ
ใช่เพราะก็จริงๆจริงๆข้างในก็จะมีการจัดแสดงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เนาะวัฒนธรรมแล้วก็ธรรมชาติของเฉิงตูซึ่งเราดูก็เพลินนะ
ประจำชาติของเขา เกินเพราะว่างานถ้าของทางเอเชียเราเนาะต้นสายทางเอเชียตะวันออกเนี่ยต้นสายก็คือมาจากจีนแล้วก็ส่งต่อไปที่ญี่ปุ่นเกาหลีของไทยเราเองก็ได้รับอิทธิพลบางส่วนมาการจัดแสดงก็ทำได้น่าสนใจคือดูมีชีวิตชีวาไม่ได้จืดชืดเนาะวิธีนำเสนอทำออกมาดีเลย
การจัดแสงเงาเขาดี ใช่เพราะตึกแฝดเนี่ยค่ะ
งานเฉิงตู เป็น tower
ตึกแฝดเนี่ยคือจะมีสูงประมาณ58ชั้นและก็คือจุดเนี่ยโดดเด่นก็คือติดตั้งหน้าจอ LED ขนาดใหญ่ที่ครอบคลุมทั้งอาคารเราก็จะมาถึงถนนโบราณควานจ๋ายหรือในชื่อภาษาไทยจะถูกแปลออกมาว่าถนนซอยกว้างและซอยแคบ
ไม่ก็ ส่วนที่เป็นซอยกว้างเนี่ยก็คือเพื่อให้รถม้าสามารถวิ่งผ่านได้ แล้วทางฝั่งก็เป็นแต่เดิมก็น่าจะเป็นบ้านพักอาศัยอะเนาะแล้วปัจจุบันก็กลายเป็นร้านค้าละแต่ก็ยังมีบางส่วนที่ยังมีคนพักอาศัยอยู่จริงๆ
แล้วก็บางส่วนเนี่ยก็คือเป็นบ้านโบราณเนาะบ้านโบราณบ้านจีนเนี่ยคือเขาจะมีโถงตรงกลาง
ใช่ได้รับแสงแดด
มีบ่อน้ำแล้วก็เลยต้องออกมาข้างนอกบ้างมาเดินดู
อันนี้ร้านโฮลี่แลนด์ที่ไกด์แนะนำ
เป็นร้านขนมซึ่งเราก็ได้ลองกินและขนมอร่อยมากๆ
ออกแบบตกแต่งร้านสวยก็คือนำรูปแบบของสถาปัตยกรรมสมัยใหม่เนาะวัสดุที่เป็นสแตนเลสหรือว่าเป็นโลหะมันวาวกระจกใสกระจกเงาเข้ามาตกแต่งในตัวอาคารที่เป็นอาคารแบบสถาปัตยกรรมจีนโบราณ
ค่ะใช่เพราะว่าอาคารบ้านเรือนในย่านเนี้ยเท่าที่หาข้อมูลเขาบอกว่ามีอายุมากกว่า 1,000 ปีถนนคนเดินซุนซีลู่เป็นย่านช้อปปิ้งเนาะหลายๆช่วงตึกของเฉิงตูจริงๆก็เหมือนสยามสแควร์บ้านเรา ค่ะแล้วก็
อันนี้ก็จะเป็นตึก IFS ที่มีแพนด้ากำลังปีนอยู่
ใช่ก็เห็น มีแพนด้าต้องขึ้นไปชั้นบนค่ะชั้น7เนาะถึงจะเห็นหน้าแพนด้าถ้าอยู่ข้างล่างก็จะเห็นก้นของแพนด้า
ที่เป็นดาดฟ้า
ทุกๆคนก็จะมายืนต่อแถวเพื่อที่จะถ่ายรูปใช่ค่ะ
คน ต่อแถวถ่ายรูป ลี่ซานซานปะ
เออร์ลี่ซันซานใช่
ลี่ซานซานเนาะเป็นชาที่ไกด์บอกว่าชาที่กำเนิดที่เฉิงตู
หลังจากนั้นเนาะเราก็เดินทางมารับประทานอาหารกลางวันเป็นร้านเป็ดปักกิ่งที่อร่อยที่สุด
สาขาแรกของเขาก็คืออยู่ที่ปักกิ่งเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสาขาของเขาที่เฉิงตูจริงๆเราก็ได้กินเป็ดปักกิ่งเกือบทุกมื้อในทุกๆวันที่เราอยู่ที่จีนแต่มื้อนี้ผมก็ว่าอร่อยที่สุดละเป็นเป็ดปักกิ่งที่อร่อยที่สุด
อิ่มหนำสำราญทุกๆมื้อนี่คือเป็ดปักกิ่งรู้สึกกินแล้วว้าวมากอร่อยจริงเนื้อเป็ดนี่นุ่มละมุนลิ้นแป้งก็ห่อกำลังดีซอสก็หวาน ชุ่มฉ่ำ
โอเคสุดท้ายก็มาที่สนามบินเฉิงตูเนาะเฉิงตู airport
เราต้องโบกมืออำลาฉงชิ่งเฉิงตูเพื่อที่จะกลับเชียงใหม่บ้านเราอันนี้ก็จะเป็นบินตรงนะคะบินตรงเฉิงตูถึงเชียงใหม่เลย